ขัด ตัด เลื่อย เจีย โปรโมชั่นพิเศษ เซ็ตคู่หูสุดคุ้ม ขัดตัดเลื่อยเจียทำงานช่างได้สารพัดในงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทพร้อมของแถมจุใจจัดเต็มต้องนี่เลยหินเจียร์ สี่ นิ้ว BRAVO และบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว OSUKA รับไปเลยทั้งคู่ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นด้วยคุณสมบัติของหินเจียร์ สี่ นิ้ว BRAVO มีความเร็วรอบถึง หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีกำลังมอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวมอเตอร์เป็นทองแดงแท้ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์และบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว OSUKA คุณสมบัติก็ตอบโจทย์ไม่แพ้กันตัวบาร์และโซ่ทำจากวัสดุคุณภาพดีทำให้แข็งแรงทนทานและมีบังกันสะเก็ดไม้พร้อมด้ามจับกระชับมือลุยงานเลื่อยไม้ได้สบายๆอีกทั้งยังมีกระปุกน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ให้เลื่อยง่ายเป็นระบบหยดออโต้ไม่ต้องคอยกดให้เสียเวลาเซ็ตโปรโมชั่นคู่หูสุดคุ้มนี้สามารถใช้ได้ทั้งในงานขัดสี งานขัดไม้ งานตัดเหล็ก งานตัดกระเบื้อง งานเจียต่างๆได้สบายหายห่วงอีกทั้งยังสามารถใช้ในงานเลื่อยไม้ได้อีกด้วยอเนกประสงค์สุดๆมีติดบ้านไว้สบายใจกว่าและต่อจากนี้ไปงานช่างจะเป็นเรื่องง่ายๆสั่งซื้อตอนนี้รับของแถมแบบจุใจไปเลย สิบสาม รายการ หนึ่ง บังใบเจีย สอง มือจับหินเจีย สาม ที่ขันใบเจีย สี่ แป้นตีนตุ๊กแก ห้า ใบขัดกระดาษทราย หก ใบขัดขนแกะ เจ็ด ใบเจียเหล็ก แปด ใบตัดเหล็ก เก้า บังกันสะเก็ดไม้ สิบ บังโซ่ สิบเอ็ด ด้ามจับ สิบสอง กระปุกน้ำมันหยดออโต้ สิบสาม ชุดอุปกรณ์รับไปเลยแบบจุใจจัดเต็มย้ำโปรโมชั่นอีกทีคู่หูสุดคุ้มขัดตัด เลื่อยเจียทำงานช่างได้สารพัดในงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทพร้อมของแถมจูใจจัดเต็มต้องนี่เลยหินเจียสี่นิ้ว BRAVO และบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว OSUKA รับไปเลยทั้งคู่ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นย้ำ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสั่งซื้อเลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่ารอช้าสนใจสั่งซื้อสินค้าแจ้งใต้โพสต์หรือทักข้อความเพจได้เลย